ล่าสุดกัมพูชาฟ้องประชาคมโลก 5 ข้อ ไทยเราควรรีบแก้ต่างเพื่อรักษาสิทธิในอธิปไตย และป้องกันความเข้าใจผิดในเวทีโลก กัมพูชาได้ส่งจดหมายเปิดผนึกต่อประชาคมโลก โดยอ้างว่าไทยไม่ได้โจมตีแต่เป้าหมายทางทหารเท่านั้น แต่ยังได้โจมตีพื้นที่พลเรือนด้วย รวมไปถึงวัดและอนุสรณ์สถานสำคัญของกัมพูชา พร้อมได้ชี้แจงต่อประชาคมโลก 5 ข้อ ข้อที่ 1 กัมพูชาไม่สามารถเป็นผู้รุกรานได้ โดยได้อ้างว่ากัมพูชานั้นเป็นประเทศเล็ก ทั้งอาณาเขตและเรื่องทรัพยากรทหาร และไม่มีความตั้งใจที่จะโจมตีเพื่อนบ้านที่มีอำนาจมากกว่าถึง 3 เท่า 2. กัมพูชาอ้างว่ากฎหมายทุกอย่างอยู่ข้างกัมพูชา โดยเฉพาะเรื่องของแผนที่เขตแดนและสนธิสัญญาต่างๆ และได้อ้างว่าไทยนั้นจัดทำแผนที่ฝ่ายเดียว 3. กัมพูชาอ้างว่ากัมพูชาเลือกใช้กฎหมาย แต่ไทยเลือกใช้อาวุธ 4. กัมพูชารู้ถึงราคาที่ต้องจ่ายในเรื่องของสงคราม เนื่องจากกัมพูชานั้นเคยบอบช้ำจากสงครามมาแล้วมากมาย ดังนั้นกัมพูชาจึงไม่มีเหตุผลที่จะต้องทำลายสันติภาพที่ได้มาอย่างยากลำบาก 5. กัมพูชาได้กล่าวหาว่าไทยนั้นเป็นฝ่ายเริ่มต้นในการทำสงครามรอบนี้ และยังได้อ้างว่าไทยได้ใช้ปฏิบัติการทางทหารขนาดใหญ่ และขยายการโจมตีไปทั่วชายแดนไทยกัมพูชา และยังกล่าวหาว่าไทยได้รุกล้ำเข้าไปในอาณาเขตของกัมพูชา การกระทำต่างๆของไทยไม่สามารถอ้างได้ว่านี่เป็นการใช้สิทธิป้องกันตนเอง แต่เป็นการรุกรานด้วยอาวุธที่จงใจ กัมพูชาจึงขอเรียกร้องให้ประชาคมโลกอย่างเงียบ ความเงียบจะยิ่งทำให้เกิดการละเมิดและการใช้กำลังที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย นี่คือข้อเรียกร้องของทางฝ่ายกัมพูชา